สวัสดีครับ มาพบกับ Honda Civic เอฟ ซี หนึ่งจุดแปด อี แอล รุ่น TOP สุดนะครับ ปี สองพันสิบเก้า คันนี้ราคาเราเปิดขายอยู่ที่ หกแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นครับ ลูกค้าเครดิตดีจัดไฟแนนซ์ได้เต็มครับ ฟรีดาวน์ครับ ออกรถจัดโอนอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทครับ ส่วนค่าประกันก็ลูกค้าก็จ่ายตามความเป็นจริงได้เลยครับ คันนี้รถสวยบางเดิมนะครับ ไม่มีชนครับผม สีแดงสวยงามรอบคันครับ มีสเกิร์ตแต่งรอบคันนะครับผม อ่าสเกิร์ตแต่งด้านหลังจะเป็นแบบเหมือนท่อคู่นะครับ มีมีสปอยเลอร์หลังครับ ภายในสวยสะอาดเรียบร้อยนะครับ เบาะคู่หน้าเป็นแบบปรับไฟฟ้าครับ ปุ่ม Start Engine พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน มีจอ มีกล้องถอยพร้อมนะครับ AIRBag คู่ครับ เบรกมือไฟฟ้า คันนี้เลขไมล์อยู่ที่หนึ่งแสนกิโลเมตรนะครับ รถเข้าสู่ตลอดครับ อ่า ไมล์แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ เบาะด้านหลังแถวสองก็สะอาดเรียบร้อยนะครับ เบาะไม่มีขาดไม่มีแตกครับ คันนี้สนใจดูรถได้ที่เขตตลิ่งชันครับ กรุงเทพเส้นการเส้นกาญจนาภิเษกสนใจโทร ศูนย์หกหนึ่ง สี่สี่สาม สองแปดสอง